Yo, what's up, it's me NOTICE นะครับสวัสดีน้องๆทุกๆคนด้วยนะครับอยู่กับพี่โนติสอีกแล้วนะครับ โดยวันนี้นะครับพี่ก็จะมาอัปเดต Patch Note อัปเดตที่ 3 ของ Map All Star ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ ร้านจำหน่ายไก่ตันข้อเกมแต่กลัวแบตเสื่อมค่าไฟไหลเป็นน้ำไปข้างนอกเช็คคอมไม่ได้ ลองนี่เลย UgPhone ซึ่ง UgPhone เป็นแอปที่ช่วยให้น้องๆฟาร์มได้สะดวกมากขึ้น โดยตัวแอปจะเป็นระบบ Cloud Phone ทำให้เราสามารถฟาร์มได้ทั้งคืน โดยที่ไม่ต้องเปิดคอมทิ้งไว้ แบตโทรศัพท์ไม่เสื่อมและยังสามารถเช็คเกมที่ปล่อยฟาร์มตอนอยู่ข้างนอกได้อีกด้วย โดยราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้น แต่เดี๋ยวก่อนทาง UgPhone ก็มีหลากหลายสเปคให้เลือกเช่นกัน โดยพี่แนะนำเจ้า MVIP เพราะมีความลื่นไหลและรองรับได้หลากหลายเกม ปล่อยฟาร์มทั้งคืนแบบชิวๆ ซึ่งมีราคาอยู่ที่วันละ 20 บาทเท่านั้น ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนะครับ โดยอัปเดตนี้หลักๆ ก็จะเป็นในส่วนของ Trial นั่นเองนะครับ โดยอันแรกเลยนะครับก็คือ Trial 3 นะครับผม โดย Trial 3 เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ด่านนะครับ โดยด่านแรกเนี่ยเราสามารถหาเหรียญได้นะครับ โดยเงื่อนไขการผ่านก็คือจบ wave สุดท้ายในเวลาที่กำหนดนั่นเองนะครับ แล้วก็ด่านที่2นะครับสามารถหาเหรียญได้ยูนิตฟรีเซอร์และหมวกฟรีเซอร์เอาไป EVO unit ในอัปเดตนี้ได้นะครับ โดยด่าน3นะครับสามารถหาเหรียญคูลเลอร์4ดาวฟรีเซอร์หน้ากากคูลเลอร์ไป EVO unit ในอัปเดตนี้ได้นะครับ ต่อไปอันที่2นะครับผมระบบติดตาม quest นะครับจะสามารถปักหมุด quest ที่เราต้องการเคลียร์ได้นะครับ อะไรที่เราต้องการที่จะเน้นเนี่ยเราสามารถปักหมุดแล้วก็ดู tracking ได้นั่นเองว่าดูติดตามได้นั่นเองว่าเราถึงไหนแล้วนั่นเองนะครับผมต่อไปอันที่3นะครับเพิ่มโหมดการฟาร์มออฟไลน์นะครับส่ง unit เราเนี่ยไปทำภารกิจเพื่อรับ EXP และของต่างๆ ยิ่ง unit เก่งเนี่ยจะทำให้เวลาในการเคลียร์เนี่ยเร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมซึ่งจะมีโอกาสที่ภารกิจนั้นจะล้มเหลวด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับผมต่อไปในส่วนที่4นะครับ unit Unbound ตัวใหม่นะครับก็คือ Freezer หรือ Supreme Leader นั่นเองนะครับมีความสามารถในการแปลงร่าง ซึ่งจะสามารถแปลงได้ตาม damage ที่สะสมนะครับมีระบบลูกเล่นกับซาบอนเมื่อวาง unit แล้วที่จะช่วยฟรีเซอร์โจมตีรอบๆวงโจมตีของฟรีเซอร์นะครับต่อไปอันที่5นะครับ Quest NPC ใหม่นะครับจะเป็น Quest Evo Trunk นั่นเองโดยเมื่อเราชนะแล้วเราจะได้รับดาบเพื่อไป Evo Trunk นั่นเองนะครับผม แล้วก็ในส่วนที่ 6 นะครับของเกี่ยวกับร้านค้านะครับเพิ่มร้านค้า Trial 3 ขึ้นมานะครับแล้วก็ reset ร้านค้าอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Trial แล้วก็ Dungeon นะครับสำหรับใครที่เคยแลก reroll ไปแล้วก็สามารถแลกใหม่ได้อีกครั้งเลยนะครับผม ต่อไปในส่วนที่ 7 นะครับ unit ใหม่นะครับจะมีทรัง5ดาว มีคูลเลอร์5ดาว มีซาบอน5ดาว มีดาร์กเน็ต5ดาว แล้วก็มีคูลเลอร์4ดาวนะครับผม ต่อไปในส่วนที่ 8 นะครับ unit อื่นๆที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับก็จะมีอีโป้5ดาวเอเนล5ดาวอีกิส5ดาวนะครับ โดยอีกิสเนี่ยจะเป็น unit leaderboard นะครับ แล้วก็โจเซฟโจสตาร์4ดาว แล้วก็ซีซ่าเซเปรี่4ดาวนะครับผม ต่อไปในส่วนที่ 9 นะครับ buff ซงจินอูโดนลดค่าอัพลงนะครับ โดยทรงเนี่ยตอนแรกเนี่ยจะมีค่าวางอยู่ที่ 1,250 นะครับ เมื่อมี All Star เนี่ยจะค่าวางอยู่ที่ 2,187 นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยถูก buff ค่าอัพลงมานั่นเองนะครับ โดยตอนนี้เนี่ยทรงจะอยู่ที่ 700 นะครับ ซึ่งเมื่อมี All Star ก็จะค่าวางอยู่ที่ 1,225 นั่นเองนะครับผม โดยในส่วนที่ 10 นะครับ unit dungeon นะครับอควาถูกสลับเปลี่ยนเป็น unit ใหม่ก็คือ Darkness นั่นเองนะครับผมจากเรื่องเดียวกันเนาะ และในส่วนที่ 11 นะครับรางวัลอีเวนต์ฤดูร้อนนะครับกล่องทุกชนิดสามารถเปิดได้แล้วนะครับผมตอนนี้ซึ่งเมื่อเราเปิดแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับอีโป้เอเนลโจเซฟโจสตาร์แล้วก็ซีซ่าเซเปลลี่นั่นเองนะครับผม